วันแม่ลูกฝากให้เด้อนะก็อีตัวลูกแล้วบ่เห็นโดนหลายปีแล้วก็บ่เห็นหั้นเด้
เอ๊ะก็ฮับไว้แหละ สบายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปหาแม่เฒ่าซีเนาะแม่เฒ่าซีท่านผู้ชมจื่อได้บ่ผู้นี้ที่เพิ่นลูกเพิ่นหายไปสิบห้าปีก่อนเนาะ ที่หายไปอยู่ประเทศไทยแล้วก็เงียบไปเลยแล้วน้องนามาตามหาให้เพิ่นก็เพิ่นก็ได้พบได้พ้อกันแหละท่านผู้ชม
<laughs> อยู่ปากเซอยู่ปากเซตาออกได้คิดว่าแต่ลูกเสียเนาะ
เออเพิ่นคิดว่าลูกเสียยังบ่ทันเสียเด้อ
ไปดูมาวันไหนอะกะว่ายังอยู่ไม่เป็นไร
ตอนนี้เพิ่นก็ฝากเงินมาให้กันเทื่อที่สองเลยเนาะ ฝากเงินมาให้แม่ ลูกสาวเพิ่นไปทำงานอยู่ไทยเพิ่นก็ฝากเงินมาให้แม่มื้อนี้เป็นวันแม่แห่งชาติว่าเนาะฝากเงินมาให้แม่เฒ่าซีเดี๋ยวน้องนากับน้องเมย์สิเดินทางเอาไปให้แม่เฒ่าซีเด้อท่านผู้ชมเด้อ แม่เฒ่าซีท่านผู้ชมได้เบิ่งบ่คลิปน้องนาตามหาตอนนั้นเนาะ เบิ่งคลิปน้องนาได้มาคลิปไลค์กับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อไปเดินทางไปเพื่อนแม่เฒ่าซีกันเนาะโอเค
ไปกันเลย
อ่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ฮอดเฮือนแม่ชีแล้วเนาะ เพิ่นน่ะเฮ็ดงานอยู่เฮือนหลังนี้เอาลูกให้เขาว่าซั่นมาเบิ่งว่าเพิ่นอยู่บ่เนาะ แม่ชีอยู่บ่เด้ เด้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่บ้านหลังนี้ เอาลูกให้เขาว่าซั่น สบายดี สบายดีนางน้อย อันแม่ชีอยู่บ่
แม่ด้วยแม่เรามาแล้ว
เรามาแล้วเพิ่นว่าเด้อท่านผู้ชม
โดยเรามาแล้ว
แม่ลูกจ้ะ
อ้าว
เห็นแต่ว่าวันนี้
สบายดีเอ
บ่เห็นดุน้เนาะบ่เห็นดุนเลยดิ
บ่เห็นโดนแต่คิดฮอดบ่
เจ็บแขน คิดฮอดอยู่
คิดฮอดบ่อ้าวเอาเงินเฮงมาให้
เด็กมาดิ
เออเงินเฮงมาให้เด้อ
เฮ็ดจังไดดีนี่
อืมอันนั้นเพิ่นค่าโอนมาเด้โดย
เพิ่นให้โอนมานี่
โดยค่าโอนมาแต่ไทยแม่แต่แม่เฒ่าซีต้อง
อ่าขอบใจขอบใจ
ต้องไปเปิดบัญชีเด้อบัดนี้เด้อเพิ่นจังลูกจังฝากมาให้สำบายเด้
แม่นสิเอาอยู่ในนี่บัญชีอยู่ในนี่มีอยู่
เออบัญชีคนไทยบัญชีไทย
บัญชีไทย
เออมีอยู่
ให้เพิ่นโอนมาให้เออหารับโอนเงินเขาก็
ทางร้าน
เพิ่นว่าวันแม่เพิ่นได้ฝากมาให้ก็บ่ยาวนำเพิ่นอีตูนเพิ่นบ่จักนม
รับโอน โอ้เพิ่นว่า โอ้วันแม่แห่งชาติเด้เนาะมื้อนี้เนาะเออ
บ่จักเถิบแม่นวันแม่เพิ่นได้ว่าเอาให้แม่เพิ่นว่าอีตูนลูก
เอออีเติน
อีตูนลูก
เป็นหยังจังบ่อยากเอา
เอาอีตูนเพิ่นนั่นเด้เพิ่นหาถูกยากหลาย
อยู่พู้นเพิ่น
แม่ยังว่าเฮ็ดเวียกอยู่ลาวเฮายังว่าเฮือนบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อ
โอ้แม่เฮ็ดเวียกเด้อยู่นำ
แม่ก็ดีตนลูก
แม่
เขา
อีตูน
ลูกก็ดีตนแม่
แม่เฮ็ดงานบ้านนี่เพิ่นให้เดือนละล้านล้านปลายแม่ก็โฮมซื้อซอยๆซื้อเพิ่น
เออ โอ้ยแต่สิเห็นว่าเพิ่นโฮมซื้อซอยๆซื้ออันนี้เพิ่นว่าเพิ่นหา
เจ็บแขนนี่เด้เป็นประดง
เดือนละล้านท่านผู้ชมประมาณ
เพิ่นหาเงินพอได้อยู่เพิ่นว่า
ตอนนี้ก็สาม
พอได้อยู่อีตูนลูก
สามพันปลายหรือสี่พันบาท
อืม
เพิ่นว่าวันแม่ลูกฝากให้เด้อนะก็อีตูนลูกนะบ่เห็นโดนหลายปีแล้วก็บ่เห็นหั่นเด้
เออก็รับไว้หั้นแหละเพิ่นให้เนาะน้ำใจวันแม่
ก็อีตูนอาๆขอบอกขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้ออยู่ดีมีแรง
เออขอบใจคือกันเดี๋ยวสิเฮ็ดหยังกิน
บ่ทันได้เฮ็ดกินถ้าเพิ่นว่าเฮ็ดต้มปลาข่ออิหยังนะเฮ็ดเวียกบ้านเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเฮ็ดหยังทุกอย่าง
เออถ้าหัวหน้าเพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเนาะ
แม่นแม่น
เออ
เฮ็ดคือเฮ็ดเวียกเลยเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก
เออถ้าสิสู้ๆเด้เพิ่นว่าหาเงินได้ก็ซื้อคำไว้เพิ่นว่าเด้เอ
สู้ๆสิเฮ็ด คักนะบัดบ่มีแล้วไปขายเด้นี่
อ เออบัดบ่มีแล้วก็ขาย
แหวนขายไปวงหนึ่ง
โอ้แหวนเอาไปขายแหละ
ขายแล้ววงหนึ่ง
เอ อ
ยังอยู่เงิน
บัดบัดบัดมีก็ซื้อใหม่
บัดมีก็ซื้อใหม่
เอ
ยัง
อคักเด้อแนวนี้เนาะ
อ่า แม่ก็
ฮะ
ใส่เปอร์เซ็นต์นำเขาอยู่ยังอยู่ห้าหกล้านนี่แต่ว่าได้
ใส่ใส่
ใส่อยู่สารวัตรพุ่นนะเขาก็เอามาให้อยู่ห้าแสน
โอ้ฝากอันนั้นบ่ฝากไว้บ่โฮมเงินบ่
เขาเอาเป็นเปอร์เซ็นต์หั่นนะเอานำแม่แม่ใส่เปอร์เซ็นต์ไว้นำ
ใส่เปอร์เซ็นต์แนวใด
ยังอยู่หกล้าน เอาเขาเอาล้านหนึ่งก็แสนหนึ่ง
โอ้แม่ก็ออกเงินนำมีเงินให้เขายืมหน่อยหนึ่ง
เอาเงินนำ แม่น
เออใจบุญ
เอาไว้เด้บัด
ใจบุญเอาเงินให้เขายืมแด่เพิ่นว่า
เฒ่าแก่มาเฮ็ดเวียกบ่ได้เด้แต่ก็สิซื้อของไว้แต่ว่าคำแพงหลายสิบล้านเนาะ
เออ โดย
สิบล้านสิบล้านปลายมันแกแม่ซื้อสิบล้านพุ่นนะอืม
อืม
น้อยๆหั้นแหน่เบิ่งซอยเพิ่น
<chuckles> เออ
เดี๋ยวนี้บ่ได้เปิดร้านย้านโควิดเพิ่นว่า แม่นเนาะ
อืม
ได้เด้อได้เด้อเงินหาเงินเฮง้
ได้แล วเออให้พรลูกนี่ติ
บอกเพิ่นอาให้แล้ว
ที่เพิ่นเบิ่งที่เพิ่นเบิ่งนี่
ให้แต่โดนแต่อาให้ลูกอยู่ดีมีแฮงหาเงินหาทองให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อ
เออ เด้อ
อยู่ดีมีแฮงนะ
โดยอันนั้นท่านผู้ชมก็ว่าแม่ทสีน่าฮักเด้อท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมเบิ่งเด้ว่าแม่ทสีให้เป็นตาอีโตนเด้อเด้ว่าซั่นตอนนั้นมาตามหาเด้
ให้ร่ำรวย ให้อยู่ดีมีแฮงได้ลูกเอ้ยให้ร่ำให้รวยได้
เคยมา โดยสาธุ
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้ได้เด้อ
ตอนนั้นเด้ท่านผู้ชมมาหาเพิ่นหั้นเด้ตอนตอนมาตามหาอันนั้นน่ะ
เขากดให้หลายว่าซั่นเขากดให้เบิ่งใน
ลูกเพิ่นให้ตามหาเด้ แม่น
YouTube เขาว่าหลายแท้เขากดให้แม่ใหญ่ศรีนี่เขาว่าพวกปากซองหยังพวกครูอาจารย์เขาฮู้เด้
เออ โดย
ว่าโอ้แม่ใหญ่ศรีคือกดไลค์ให้เลยอยู่เนาะได้เป็นเท่าไรไลค์เขาว่ามันก็บ่ฮู้ดอก
เออ
เขาเจ้าก็ดีใจ
ว่าจักเบิ่ง
เออ
นำเนาะดีใจนำว่าแบบแม่ลูกได้เจอกัน
ดีใจแล้วบ่เห็นลูกหลายปีเนาะ
จักจักปีเกาะตอนนั้น
โอ้ยได้ได้เป็นสิบปีแต่
บ่เห็นลูกเพิ่นไปไทยสิบปีท่านผู้ชมตอนนั้นน้องนามาตามหาให้เพิ่นเด้
หึง ก็แม่น
ก็เอาเงินให้แล้วเทื่อนึงก็เอามาให้ชุดที่สองนี่เนาะเออให้น้ำใจเล็กๆน้อยๆก็
อีโตนลูก วันแม่
บ่ต้องอีต้นดอกเพิ่นก็อยากให้น้ำใจวันแม่เด
อืมอาอา เป็นหยังน้ำใจเพิ่นว่า
ขอบ้พระคุณ
เออ
อีโตนลูกติว่า
วันแม่เนาะ
แม่ลูกตำสินอิหยังแหละเงินลูกออกแล้วสิฝากให้แม่เด้อวันแม่ว่า
โอ้เพิ่นเฮ็ดตำศีลบ่อยู่พู้น
ลูก ตำสินมีแต่งาม
เออเพิ่นเฮ็ดตำศีลเนาะอยู่พู้นเนาะศีลไหมบ่แม่
ๆแม่น สินไหมสินหยังมีหลายงามเพิ่นเฮ็ดหั่น
เออ
ตำตำเพิ่นว่าอาทิตย์หนึ่ง
ก็ให้เพิ่นฝากมาก็ได้นะค่ะ
ฮะ
คันว่าเพิ่นอยากให้แม่ค่ะ
เออเพิ่นว่าจากฝากไปจิเด
ให้เพิ่นถามน้องนาก็ได้ว่าจั่งซี้
เอ อ
เด้เพิ่นก็ยังฝากมาอันทางร้านก็นำมามอบให้แม่ทัดศรีแล้วเด้อเออดีใจ
เออฝากเงิน เพิ่นก็ว่าดีใจแหละ
มื้อนี้บ่ให้เนาะมื้อนี้เนาะ
ดีใจ
มื้อนั้นมาตามหาเห็นลูกครั้งแรกให้
ให้แล้วช่วงนั้นให้แล้วบ่เห็นจักเทื่อ
มีเลขเด็ดบ่บอกเลขเด็ดจักตัวได้บ่
อืม
เลขเด็ด
ฝันดีบ่
เลขเพิ่นบ่บ่ได้ฝันถูกเลขอยู่เอาในเฟซในหยังหันแม่ถือวังสุดก่อนห้าล้าน
เออหาเอาแต่ในเฟซในหยังบ่เออ
ในเฟซ ถือเรียนเรียนเรียนเที่ยวหกแสนเที่ยวหกแสนแม่ซื้อ
อัน อันแม่ทัดศรีอยากคิดอยากซื้อเลขหยังมื้อนี้คิดอยากซื้อเลขหยัง
บ่ทันว่าหยังเลยหันยังเบิ่งอยู่ในอาอันอันอาจารย์หยังอาจารย์บุญสู้เพิ่นก็ส่งให้แล้วเลขค่ะ
เออบ่ทันคิด
มันมีสองสามเก้าแล้วก็เก้าสามสองบ่แม่ว่าสิซื้อ
เอ
เออท่านผู้
แม่ว่า
อท่านผู้ชม
ชมฟังเอาเด้อ
สิซื้องูเห่าแล้วก็ซื้อกระปูแล้วก็นำเลขอาจารย์บุญยังวีก่อนนี่เพิ่นให้หมาวีก่อนนี่ย่านออกวีก่อน
อื ม แม่ทัดศรีก็ถูกเรื่อยๆอยู่
เสียใจมาหลายวีโอ้ยถึงได้เลยเสียใจมาดิคุ้ยหั่นดิเด็กคุ้ยอาจารย์ให้อาจารย์กีเบะให้ขีดเป็นวงหมดแม่ก็ว่าโอ้ยตัวเคาะมีแต่เคาะคุ้ยเห็นแท้แม่ว่า
อืม เออ
เฮ็ดบ่ออกบัดนี้มาช่วงค่ำๆมาเห็นแต่ตัวกอบัดนี้ตัวกอเพิ่นขีดหมดโอ้ยกอไก่กอกบแม่ว่าซื้อถือกะฮะ
อืม เออแม่ทัดศรีสร้างแปเนาะ
มักถึกเลขเนาะ
สร้างแปเด้
เอ้ย
อ
ช่วงนั้นเฮงถือตลอดอะเดี๋ยวนี้เฮิงแล้วบ่ถือส่งเขาหลายแสนเดี๋ยวนี้
เออ เออแม่ทัดศรีก็ซื้อพอม่วนเด้อซื้อดินพออันนี้เนาะ
เออซื้อพอมวนมื้อนี้หันว่าสิซื้อจักห้าสิบพันพอ
เออโดย
มียังอยู่เงิน
โดยโดนๆถือเทื่อหนึ่งเนาะเอออะบ๊ายบายจี้
<laughs> ยังอยู่ อ่าอ่าขอบใจขอบใจเด้อเฮงๆมันมานๆโชคดีเบิดทุกคนเด้อ
บ๊ายบายเด้เอฟ ซีแม่สาวซีก็กดไลค์กดแชร์เด้อเด้
เฮงจังสีเลยนะ
จังซี่เห็นบ่ เขาว่าแม่ตาซีน่าฮักเด้อเขาว่ายิ้มหวานเขาว่า
หักกันเด้หัก
เออเอฟ ซีแม่สาวซีมีได้ไหนนี่
ฮะ
ไหนนี่ เอฟ ซี แม่สาวซีนี่ เออยิ้มน่าฮักเออบ่ให้เด้อมื้อนี้เด้อ
อ่าโชคดี อืมอยู่ดีมีแห้งอ่าอ่าโชคดีโชคดีบาย
อยู่ดีมีแฮงคือกันบ๊ายบา ยเออ
ขอบมุกขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแห้งเบิดทุกทุกคนเด้อให้ร่ำให้รวยถือหวยมื้อนี้
โดย โดยอ่ะท่านผู้ชมก็เสร็จภารกิจไปอีกภารกิจหนึ่งเนาะนำเงินไปมอบให้แม่เฒ่าซีที่มีลูกไปทำงานอยู่ไทยเนาะเพิ่นว่าก็บ่อยากได้เงินลูกปานใดเพิ่นว่าอีต้นลูกไปทำงานอยู่ไทยก็ลำบากว่าซั่นเรือนก็เช่าข้าวก็ซื้อเนาะเพิ่นว่าเนาะลูกเพิ่นเฮ็ดงานอันนั้นตำสินขายตำสินอ่าตำสินไหมสินฝายขายเนาะอยู่ทางประเทศไทยพุ่นก็เฮือนเช่าเขาซื้อบ่อยากเอาเงินนำลูกเพิ่นว่าแต่ลูกเพิ่นฝากมานี่อยากให้น้ำใจเนาะให้น้ำใจแหล้วคือเห็นวันแม่ให้แม่มื้อนี้เป็นมื้ออ่าวันแม่แห่งชาติท่านผู้ชมวันแม่แห่งชาติเนาะเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้แม่เพิ่นว่าให้น้องนานำไปมอบให้กับน้องเมย์เนาะก็นำไปมอบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้ออ่ะโชคดีท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย